บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บาร์รับมีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับ จะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทเนาะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997ถึงมีเรื่องสาวสวยๆสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมเริ่มที่ด้านหน้านี้ครับพี่ด่างสวยๆครับพี่นี่เลยจ้ะด่างขาวใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองมาแจ่มแจ่มนะครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเพชรประกายดาวนะครับพี่เพชรประกายดาว 5.5 นิ้วนะครับพี่ไม้ทุกต้นอยู่ใน5กระถาง 5.5 นิ้วเด้อเดี๋ยวต้นไหนเป็นกระถาง8ไซส์ใหญ่เดี๋ยวผมแจ้งทีเนาะเพชรประกายดาว150 บาทนะพี่ด่างขาวเหลืองทองในใบใหม่สวยแจ่มจัดครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดเนาะนี่เลยด่างออกเหลืองๆนะพี่นะ สวยๆจ้ะ150 บาทเพชรประกายดาวจ้าและต้นนี้มณีเมฆราด่างสวยๆโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าครับพี่นี่เลยใบมันเงาใบใหม่ล่าสุดครับพี่ด่างสวยแจ่ม มณีเมฆรา 5.5 นิ้วล้นๆแล้วครับพี่150 บาทจากบอลกับด่างมณีเมฆรา150 บาทเลยเพชรจอมทองด้านบนนี้ครับพี่นี่จ้ะเพชรจอมทอง100 บาท100 บาทเพชรจอมทองครับพี่ดารานพรัตน์ดารานพรัตน์ครับผม100 บาทเช่นกันจ้ะสวยๆ 5.5 นิ้วล้นดาราดาราดารานับพรสแฮะดารานพรัตน์ครับผม ต้นนี้หงทองครับพี่ด่างสวยโบบะโบบะนี่เลยหน้าแดงๆนี่ออกแดดมาสวยจัดหงทองครับพี่ด่างสวยๆโอ้หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่ด่างนะพี่หลอดใหม่ไม่หลุดนะครับผม150 บาทนะจ๊ะหงทองครับพี่สวยสวยอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันหงทองด่างสวยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งเนาะก็มีด้านในต้นหนึ่ง หงทองอ่ะด่างสวยครับพี่นี่เลยต้นนี้ฮาบครึ่งฮาบครึ่งครับพี่นี่เลยจากหงทอง150 บาทต้นที่2หลอดใหม่แทงมาแล้วนะครับผมสวยๆเช่นกันจะอีกหนึ่งต้นเนาะหงทอง150 บาทต้นที่2จ้า ต้นนี้นารีบูรพาครับพี่นี่เลยไม้ป้ายชมพูสวยหวานฉ่ำฮาบครึ่งฮาบครึ่งนารีบูรพา100 บาทครับพี่ร้อยเดียวนารีบูรพาป้ายชมพูสวยสุดแจ่มใบใหม่ฮาบครึ่งฮาบครึ่งนี่จ้ะร้อยเดียวจ้านารีบูรพาและต้นนี้ โชคร่ำซำครับพี่หน้าดั้งเดิมนะหน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูสวยหวานฉ่ำครับพี่150 บาทจ้ะ โชคร่ำซำนี่เลยด่างหวานหวานหวานแบบว่าโบบาโบบาครับพี่สวยสวยจะโชคร่ำซำหวานเจี๊ยบด้านในเมืองนครชุมครับพี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูครับพี่นี่เลยหมุนให้ดูสดทรงองค์เอวเบยอลังการงานสร้าง100 บาทนะพี่100 บาทเมืองนครชุมเมืองนครชุมร้อยเดียวหน้าสวยเข้มๆแบบนี้แบบนี้นะครับพี่ร้อยเดียวจากเมืองนครชุมและด้านในขอเอื้อมนะพี่อันนี้เอื้อมจริงมือแตะไม่ถึงแล้วมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ครับพี่นี่จ้ะ นี่เลยด่างให้สวยโบบาโบบาครับพี่นี่จ้ะหน้าหวานเจี๊ยบเลยหวานฉ่ำหวานฉ่ำหน้าดั้งเดิม นี่100 บาทครับพี่100 เดียวมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะหน้าด่างชมพู original นะพี่ original เนาะและณเมืองนนท์ครับพี่หน้าด่างชมพูสวยหวานฉ่ำนี้จ้ะสวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่ใบใหญ่ๆเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์นี่เลยจ้ะณเมืองนนท์100 บาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเลือกก่อนเล็งก่อนจ้ะต้นที่หนึ่งเนาะต้นนี้สวยๆครับผมณเมืองนนท์100 เดียว ต้นที่หนึ่งรอดใหม่มาแล้วณเมืองนนท์100 บาทครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองสวยสวยครับพี่นี่เลยหน้าชมพูหวานๆครับพี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุด เปิดความเหลืองทองมาแล้วนะพี่เนาะเปิดความเหลืองมาแล้วเปิดด่างเหลืองมาแล้ว100 บาทต้นที่สองครับพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์สวยสวยครับพี่ต้นที่ สองต้นที่สองส่วนต้นนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเอาใบร่างตรงนี้ออกสักนิดนึงครับพี่ด้านใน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 อันนี้จ้ะนี่จ้ะ ทับทิมทองครับพี่ทับทิมทอง100 เดียวครับพี่100 บาททับทิมทองครับพี่นี่เลยด่านแบบว่าโบบาโบบาครับพี่นี่จ้ะ100 เดียวทับทิมทองกระถาง 5.5 นิ้วจ้า วางก่อนส่วนต้นนี้สายพระเนตรครับพี่สายพระเนตรนี่นะเริ่มกัดสีมาแล้วครับพี่เริ่มกัดมาแล้วนี่เม็ดน้ำเม็ด เขาเรียกอะไรเม็ดน้ำบนใบบอนครับพี่สวยๆครับพี่นี่จ้ะนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วเริ่มกัดมาแล้วสายพระเนตรตัวนี้เขา150 บาทครับพี่เริ่มกัดมาแล้วเอาไปเลี้ยงเอาไปปั้นกันต่อเขาจะเป็นไม้ที่กัดแดงทั้งใบแล้วสวยมากครับพี่เลี้ยงในตู้ก็ได้นะนอกตู้ก็ดีสำหรับสายพระเนตรครับพี่150 บาทเริ่มกัด มาแล้วเริ่มกัดมาแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆใบกลมใบกลมด่างเหลืองครับพี่ใบกลมด่างเหลืองใบกลมด่างเหลืองหยกจักรพรรดิครับผมนี่จ้ะนี่จ้ะใบกลมด่างเหลืองกระจายกระจายนะพี่หยกจักรพรรดิใบกลมบล็อก250 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วอันนี้คือไซส์ใหญ่ต้นโตล้น 5.5 แล้วพี่นี่เลยจ้ะหยกจักรพรรดิใบกลม ด่างเหลืองทองจ้า สายพระเนตรมีอีกหนึ่งต้นครับพี่เผื่อใครเอาไปปลูกเลี้ยงฟอร์มกอแพ็คคู่หรือจะเอาไปแพ็คคู่วางกันอยู่ด้วยกัน ด้านข้างก็ได้นะพี่นะนี่จ้ะสายพระเนตร150 บาทต้นที่2ครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วเช่นกันเริ่มกัดสีมาแล้วนี่จ้ะนี่จ้ะสายพระเนตรสวยๆ เริ่มกัดแดงมาแล้วนะ150 บาท ต้นที่2ครับพี่ฟอร์มฟูร้น 5.5 และต้นนี้ศิราหุ้มทองหน้าสวยจัดครับพี่สวยครบจบต้นนี้ผมบอกเลยสวยครบจบต้นนี้ มีความด่างขาวด่างขาว เปิดหน้าด่างชมพูใบนี้ครับพี่ใบล่าสุดเปิดหน้าด่างเหลืองครับพี่นี่เลยด่างขาวชมพูเหลือง200 บาทศิราหุ้มทองต้นนี้สวยครบ จบในต้นเดียวจ้า แจ่มแจ่มมาครบทุกสีมาครบทุกสีอ่ะต้นด้านนี้ ลูกไม้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ด่าง ด่างสวยครับพี่ใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองมีเม็ดชมพูมาด้วยนะนี่เลยจ้ะด่างเหลืองๆมีเม็ดชมพูตัดความหวานมาแล้วใบนี้ใบร่างใบเบี้ยครับพี่ยังอยู่เลยด่างขาวเนาะแล้วก็มาเปิดด่างเหลืองในใบใหม่ลูกไม้ด่าง ต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่เม็ดชมพูมาด้วยครับพี่ด่างขาวเหลืองแล้วก็มีเม็ดชมพู ติดมาแล้วในใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เนาะลูกไม้ด่าง200 บาทจ้ะ สีการจนาพิเศษครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำใบกลมๆครับพี่ด่างชมพูเข้มเข้มตัดความพื้นใบเขียวนะพี่เนาะมีความเหลืองกระจายตัดมาด้วยนะนี่เลยจ้ะสีกาญจนาพิเศษ150 บาทครับพี่สวยหวานฉ่ำ 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยต้นโตโอ้โหเฮแล้วครับพี่ สวยหวานฉ่ำจริงๆสีการใบกลมซะด้วยต้นนี้ใบกลมซะด้วย150 บาทสวยๆเลยจ้ะอามณีจันทร์ มณีจันทร์ครับพี่นี่เลยด่างสวยเม็ดชมพูสวยหวานมาแล้วเม็ดสีมาแล้วนะพี่เนาะเม็ดชมพูเดี๋ยวเขาจะกระจายทั่วทั้งใบสวยมากนะพี่สำหรับตอนโตเต็มฟอร์มเนาะมณีจันทร์ต้นนี้ด่างสวยโบบาโบบา200 บาทจ้ะพี่ใหญ่ล้น 5.5 แล้วใหญ่ล้นแล้วอีเลี้ยงอีกนิดนึงได้ยกลง8แล้วเลี้ยงอีกนิดนึงได้ยกลงกระถาง8แล้วสำหรับมณีจันทร์นะพี่200 บาทสวยสวยครับพี่ต้นนี้เนาะ ราศีมีนต้นนี้ครับผมเป็นราศีมีนหน้าแผงนะพี่เนาะด่างเขาจะด่างขาวก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เลี้ยงไปเรื่อยนะเดี๋ยวตอนโตเขาจะเริ่มเปิดหน้าด่างเหลืองนะพี่เนาะเปิดหน้าด่างเหลืองทองมาด้วยในตอนโตนะพี่ราศีมีนต้นนี้ด่างดีครับพี่หน้าแผงขอ150 บาทครับพี่ราศีมีนหน้าแผงด่างขาวได้จะเปิดเหลืองในตอนโตสวยมากเด้อนี่เลยถ้าหน้าดั้งเดิมเขาจะเป็นหน้าด่างชมพูนะพี่เนาะอันนี้หน้าแผงจะเป็นด่างขาวเหลือง นี่จ้ะ150 บาทนะพี่ ราศีมีนแผงจ้า ด่างสวยๆด่างแจ่มด่างลึกใบออกกลมต้นนี้ชื่อว่ากำเนิดพลอยนะพี่กำเนิดพลอยนี้รูปงามนามเพาะซะด้วยสวยๆ 5.5 นิ้วร้อนร้อนครับพี่กำเนิดพลอย350 บาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี่เดี๋ยวขึ้นนี่เลยอีกหนึ่งต้นครับพี่กำเนิดพลอยเนาะใบใหม่ล่าสุดนะพี่ใบนี้นะนี่เลยด่างสวยป้ายแจ่มครับพี่กำเนิดพลอยกำเนิดพลอย350 บาท 5.5 ล้นจัดครับพี่ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งสวยๆไอ้หนึ่งต้นกำเนิดพลอยครับพี่นี่จ้ะ350 บาทต้นที่2ป้ายสวยแจ่มลึกเช่นกันใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้ะนี่เลยเขียวตัดแดงสวยสุดแจ่มครับพี่350 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2กำเนิดพลอยกำเนิดพลอยสวยสุดแจ่มครับผมใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิครับพี่ต้นนี้อ่ะเดี๋ยวถอนหญ้าก่อนถอนลูกคนละแม่ครับพี่ม่านเศรษฐีนะพี่ปื๊ดสวยครับพี่โดนแดดเข้าไปนี่จ้ะสะโพกผายปลายใบเรียวแหลมครับพี่ม่านเศรษฐีหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสวยๆจ้ะ400 บาทสวยแจ่มใบมันเงาสะโพกผายปลายใบเรียวยาวนี้ม่านเศรษฐีจ้ะ สวยๆครับพี่ไม้ใหม่นะครับผมไม้ใหม่นะครับพี่จำนวนน้อยเหลือตอนนี้น่าจะเหลือตรงนี้แค่2ต้นเนาะต้นนี้ต้นที่1นะพี่เนาะเหลือแค่2ต้นแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วต้นที่1ต้นที่1 400 บาทม่านเศรษฐีนะครับผมชอบชื่อมากผมบอกเลยชื่อแบบว่าเป็นสิริมงคลน่าเอาเข้าบ้านยิ่งนักนะแนวต้นนี้ครับพี่ม่านเศรษฐี400 บาทต้นที่2ครับผมเบิดแล้วเบิดสวนแล้วครับพี่นี่จ้ะสวยๆครับผมด่างโบเบาๆด่างทุกใบนะพี่นะไม่มีหลุดนะฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งกันเลยทีเดียวเชียว400 บาท ต้นที่2เราใหม่กำลังจะกลางจ้ะพี่ม่านเศรษฐีจ้า วางก่อนครับผมด้านนี้มีกินรีใบ หอกด่างครับพี่นี่เลยกินนารีเล่นไฟครับพี่เขาจะเขียวตัดด่างแดงแบบนี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวตอนโตพื้นใบเขียวเขาจะเริ่มกัดเป็นดำนะพี่เนาะดำตัดด่างแดงสวยมากผมบอกเลยกินนารีเล่นไฟไม้สวยชื่อเพราะอีกหนึ่งต้นครับพี่300 บาทจ้ะงามๆ 5.5 นิ้วล้นครับพี่กินนารีเล่นไฟครับพี่กินนารีเล่นไฟสวยๆจ้ะและด้านนี้ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองครับพี่เหลืองส้มน้ำตาล Sunset Sky ครับพี่สวยใบเบอร์เริ่มหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้โตไวจัดครับพี่นี่เลยใบใหญ่ชิ้นใหญ่ต้นนี้ครับพี่นี่เลยเหลือง ส้มทองป้ายตัดความน้ำตาลนะพี่เนาะ850 บาทครับพี่850 บาท 5.5 นิ้วเริ่มจะล้นแล้วฟูแล้วครับพี่ Sunset Sky ไม้ใหม่ไม้แรกสวยสวยจ้ะพี่นี่เลยอย่ามองนานเดี๋ยวใจอ่อนนั้นแน่วน่ารอดใหม่มาแล้วด้วยสวยและโตไวส่วน ต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะเกสรภูมิรินเกสรภูมิรินสวยสวยครับพี่นี่เลยตระกูลไม้เหลืองเช่นกัน ไม้มาก่อนสเต็สักหน่อยหนึ่งนะพี่เนาะต้นนี้550 บาทแล้วกันครับพี่เกสรภูมิรินหน้าสวยนี่เลยเหลืองกระดูกออกแดงๆส้มๆนะพี่เนาะกระดูกแดงเข้มปัดสวยเลยตัดกับความป้ายพื้นใบเขียว ไม้เหลืองครับพี่550 บาทเกสรภูมิลินเกสรภูมิลินครับผมและเทพพระสุธาไม้เหลืองเช่นกันจ้านี่เลยกาบด่างสวย เทพพระสุธา250 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วฟูเช่นกันจ้ะพี่รอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลย250 บาทจ้ะเทพพระสุธาและอุทยานจ้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้ฟอร์มสวยครับพี่ด่างดีรอดใหม่กลางมาอีกแล้วโตไวเส้นกันครับพี่ใบเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์อุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอ500 บาทครับพี่500 บาท500 บาทไม่ได้ต้นนี้ใหญ่จริงยกลง8ได้แล้วอ่ะขอ500 บาทแล้วกันเนาะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี่คือถ้ายกลง8นี่คือสวยฟูฟ่องผมบอกเลย 5.5 ล้นจัดล้นจัดครับพี่500 บาทจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ต้นนี้จ้า ต้นนี้ไม้ใหม่ครับพี่ชื่อว่าสอนพระนารายณ์นะพี่สอนพระนารายณ์เนาะเดี๋ยวผมยกให้ดูครับพี่ต้นนี้เป็นไม้ใหม่ด่างออกแบบว่าขาวตัดความชมพูนะพี่แล้วก็ใบนี้ มีความด่างออกเหลืองนะพี่เนาะส้มๆเหลืองๆนะพี่เนาะต้นนี้เป็นไม้ที่จะมีการ ประกวด แบบพิเศษนะพี่ที่วัดสมานเนาะที่ว่าฉะเชิงเทราในเดือนหน้านี้ที่ว่าจะมีงาน ที่ว่าอะไรวะอะไรนะวัดสมานที่เป็นพระพิฆเนศอะพี่องค์ใหญ่ปางนอนอะปางนอนอะองค์ที่ว่าใหญ่ที่สุด ในโลกใช่ไหมปางนอนองค์สีชมพูพี่ที่วัดสมานเนาะก็คือจะประกวดนี่เลยสอนพระนารายณ์ชนิดเดียวล้วนๆนะพี่ใครมีสอนพระนารายณ์เอาไปตั้งประกวดคือชนิดเดียวแล้วก็คัดรางวัลกันแบบเอาต้นที่สวยที่สุดเลยต้นนี้เลยครับพี่สอนพระนารายณ์ไม้ใหม่แล้วก็มีการประกวดคัดแยกพิเศษด้วยนะครับผมใน เดือนหน้าเนาะ เก็บได้เก็บครับพี่ต้นนี้ขอ400 บาทครับพี่สอนพระนารายณ์สวยๆครับพี่ดีเลยจะให้ดูกันใกล้ๆอีกที ไม้ประกวดแบบคัดแยกประเภทแยกประเภทพิเศษครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเนาะ นี่เลยสอนพระนารายณ์จ้ะ400 บาท 5.5 นิ้วสวยร้นฟูครับพี่สวยร้นฟูจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบบิบบิบบับบับครับผมตอนนี้ บงกฎนางฟ้าด่างชมพูสวยหวานครับพี่ซัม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 บงกฎนางฟ้า250 บาทจ้ะนี่เลยครับพี่ด่างชมพูสวยหวานฉ่ำใบใหม่ล่าสุดชมพูจนออกจะอมม่วงแล้วนะพี่เนาะนี่เลย250 บาทบงกฎ นางฟ้าครับพี่ไม้สวยหน้าหวานจ้ะและกา นี่เลยครับพี่กาคาพริกต้นนี้คือต้องบอกว่าคาบมาเยอะจัดและเป็นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ใบมันเงาวิงวิงวับวับครับพี่จากเขียวนะจนออกจะแบบอมน้ำตาลนะพื้นใบนะพี่ตัดความแดงป้ายแดงครับพี่ด่างแดงฉ่ำๆเลยนี่เลยจ้ะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ต้นนี้ขอ500 บาทครับพี่กาค่าพริกใหญ่ล้น 5.5 ยกลงกระถาง8ได้แล้วเรียบร้อยนี่เลยครับพี่กาค่าพริกตอนนี้ยังเปิดหน้าด่างแดงอยู่นะพี่เดี๋ยวขอผมว่าขอฟอร์มใหญ่กว่านี้หน่อยนี่คือเปิดหน้าด่างเหลืองแล้วสำหรับกาค่าพริกเนาะสวยๆครับพี่500 บาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวเชียวครับผมสวยๆจ้า ด้านนี้ปึ๊บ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 นี่จ้ะพี่ต้นนี้ครับผมแม่ฟ้าหลวงด่างสวยๆโบ๊ะบ้าบ้าโบ๊ะครับพี่ด่างสวยทุกใบไม่มีหลุด300 บาท 5.5 นิ้วฟูฟูครับพี่นี่เลยต้นใหญ่ไซส์โตพุ่งล้น 5.5 แล้วสวยๆครับพี่หน้าสวยแม่ฟ้าหลวงจ้ะ300 บาทสวยๆครับพี่นี่เลย ด่างเข้มจัดครับผมแม่ฟ้าหลวงไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นเนาะและต้นนี้ มิ่งมงคลแผงครับพี่หน้าดำแดงแดงดำสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครใครพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแนะนำต้นนี้ครับพี่แก้ของได้ <laughs> ดีนักแลครับพี่อ่ะนี่เลยครับพี่ไปสายมูซะแล้วดำแดงครับพี่ มิ่งมงคลแผงหน้าดำแดงครับผมสวยๆ400 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่สวยเข้มดุดันเลยผมบอกเลยไม่เกรงใจใครครับพี่ตัวนี้เลี้ยงในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีนะจ๊ะหลอดใหม่มาแล้วสวยตัวไวเด้อไม้ตัวนี้ครับพี่เข้มเข้มเลยจ้า แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครครับพี่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาล 5.5 นิ้วแต่ใหญ่ร้นฟูหน้าแดงแป๊ดตัดเม็ดขาวมาแล้วแจ่มๆกับพี่นี่เลยยิ่งโตยิ่งแดงยิ่งใบใหม่ออกมายิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่หนึ่งเดียวในจักรวาล 5.5 นิ้วล้นๆครับพี่ยกลงกระถาง8ได้แล้วจ้า 1,200 บาทต้นที่1ครับพี่นี่เลยไม้สวยโกอินเตอร์บินไปจีนเป็นว่าเล่นครับพี่นี่เลยจ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาล 1,200 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เนาะต้นที่1นี่เลยอ่ะอีกหนึ่งต้นสวยๆครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมนี่เลยจ้ะ 1,200 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2สวยๆใหญ่แล้วนี่ยกลงกระถาง8ได้เลยเพราะว่าโดนกระถาง 5.5 จัดแล้วครับพี่ต้นนี้จ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาล 1,200 บาทต้นที่2จ้า ไม้สวยๆก็หน่อยครับพี่ถัดมาแดงแล้วแดงมาปุ๊บตัดมาที่ชมพูของเรากันต่อครับพี่นี่เลยจ้ะด่างสวยๆโบบาบาโบครับพี่Pink Ultimate ครับผมด่างขาวตัดชมพูใบใหม่เปิดเหลืองนี่เลยเหลืองแจ่มจัด Pink Ultimate ครับพี่300 บาทครับผมด่างสวยๆไม้สวยหน้าหวานด่างชมพูเหลืองทอง300 บาทต้นที่1นะจ๊ะต้นที่1ครับพี่เดี๋ยวขึ้นให้เลือกจ้า 5.5 นิ้วเนาะนี่เลยต้นที่1แล้ว Pink Ultimate 300 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่เลยด่างสวยไม่แพ้กันต้นที่1หรือต้นที่2เลือกได้เลยจ้า300 บาท Pink Ultimate 5.5 นิ้วฟูฟ่องครับพี่ใบใหม่นี่เลยเปิดหน้าเหลืองทองสวยแจ่มจัดครับ ไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่ชื่อว่าเวสเกตเวสเกตนะครับผมแดงแป๊ดเลยครับพี่นี่เลยครับพี่แดงตัดเขียวสวยๆหลอดใหม่มาแล้วแดงตัดเขียวเช่นกันครับพี่แล้วหลอดใหม่อ้วนด้วยนะครับพี่อุดมสมบูรณ์จัดอ้วนตุ๊ดอ้วนตับออกมาเลยครับพี่สวยๆครับผมไม้ใหม่ไม้เรแจ่มๆจึ้งๆเวสเกต 1,500 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วล้นครับพี่ล้นแล้วล้นแล้วนี่เลยไม้สวยอีกตัวที่น่าเล่นครับผมบอกเลยตอนนี้จำนวนน้อยจัดเดี๋ยวมีจำนวนมาอีกไม่นานผมว่าบินออกนอกอีกแน่นอนหน้าแดงๆแบบนี้นะพี่เนาะเวสเกตสวยๆนี่จ้ะ 1,500 บาท 5.5 นิ้วล้นฟูครับพี่ผมก็จะหมดแล้วน่าจะเหลือต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละครับผมเวสเกตจ้ะพี่จัดได้จัดครับพี่ไม้สวยสุดแจ่มยิ่งโตยิ่งสวยครับผมอ่ะด้านนี้ครับพี่ขยับมาตู้นี้หน่อยต้นนี้ เศรษฐีปีชวดครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าด่างเหลืองส้มๆครับพี่ส้มเหลืองทองเศรษฐีปีชวดนี่เลยฟอร์มฟูฟ่องจัด 5.5 นิ้วต้นใหญ่ไซส์โตครับพี่ต้นนี้ขอ300 บาทใหญ่สวยฟูจริงครับผมยกลง8ได้เช่นกันครับพี่เศรษฐีปีชวดจ้าหน้ายังสวยนี่เลยนี่เลยครับผมมาด้านนี้ด้านนี้ปี ศาจปีศาจปีศาจปีศาจเดี๋ยวนะปีศาจแดงครับพี่อันนี้หน้าแดงเข้มจริงนี่เลยจ้ะพี่ปีศาจแดงป๊าดติดโทโอ้โหหลอดใหม่มาแล้วครับพี่แดงเข้มจริงแดงจริงจังนะพี่นี่เลยแดงไม่มีแผ่วครับผม300 บาทครับพี่ปีศาจแดงหน้าแดงแดงแบบนี้แบบนี้จ้ะพี่นี่เลยสวยๆแดงเข้มจัดนี่เลยนี่ออกแดดแล้วพี่ออกแดดแล้วนะออกแดดแล้วนะสวยมากแดงแป๊ดเลยและต้นนี้ไม้ด่างครับพี่ใบหกด่างนี่เลยด่างชมพูชมพูใบใหม่เปิดออกหน้าด่างออกเหลืองแล้วพี่เนาะส้มเหลืองส้มเหลืองนี่เลยจ้ะมงคลจักรวาลครับผมสวยสวยว่าชมพูฮาร์ปครึ่งซะด้วยใบนู้นนะพี่เนาะ400 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วร้นมงคลจักรวาลครับพี่ไม้จำนวนน้อยน่าเก็บอีกจ้ะคนถือน้อยมากสำหรับไม้ต้นนี้นะพี่เนาะมงคลจักรวาลไม่ใช่มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยนะครับพี่แหมมงคลจักรวาลครับผมสวยๆและต้นนี้แบ่งหนึ่งต้น ตะวันมาราการครับพี่ไม้อาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมสวยๆครับพี่นี่เลยอาจารย์ระดับพการที่ว่าผสมไม้เมล็ดออกมาสวยๆได้เยอะมากและต้นนี้ตั้งชื่อเรียบร้อยชื่อว่า ตะวันมาราการครับพี่ด่างเหลืองเลยพื้นเขียวนะพี่ใบล่างด่างขาวเนาะใบใหม่เปิดด่างออกด่างเหลืองนะพี่เนาะ350 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วตะวันมาราการครับพี่สวยๆก้านแข็งใบแข็งครับพี่ต้นนี้ไม้สวยแข็งแรงน่าเก็บมากครับตะวันมาราการจ้ะและไม้เหลืองไม้เหลืองไม้เหลืองครับพี่ของเราบับเบอร์บีครับพี่บับเบอร์บีสวยๆนี่เลยด่างเหลืองเม็ดแจ่มหลอดใหม่มาแล้วนู้นเลยครับพี่เขียวด้านบนเหลืองข้างล่างมาแล้วเหมือนจะฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง350 บาทครับพี่บับเบิลบี 5.5 นิ้ว เหลืองแจ่มจ้ามากครับพี่นี่เลยเจอแดดเข้าไปสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับพี่วันนี้ประหลัดหยุดไหมไม่หยุดนะพี่เนาะวันทำงานปกติ <laughs> อ่ะ สุวรรณพันรายครับพี่สุวรรณพันรายนี่เลยไม้สวยตระกูลไม้เหลืองครับพี่ไม้ใหม่สวยแจ่มจึ้งสุวรรณพันราย 5.5 นิ้วครับพี่700 บาทด่างออกเหลืองๆแล้วก็จะความมีความป้ายตรงนี้นะพี่พื้นใบนะออกม่วงๆนะพี่เนาะนี่เลยม่วงๆอมแดงๆม่วงอมแดงนี่จ้ะ700 บาทสุวรรณพันรายสุวรรณพันรายสวยสวยต้นนี้เลยจ้า ไม้เหลืองไม้ใหม่ไม้ด่างเหลืองไม้เลครับพี่เปิดหน้าม่วงมาแล้วสวยๆต้นนี้ชื่อว่าศิราแผงสอนนะพี่เขาจะด่างเหลืองเนาะแล้วก็เห็นไหมครับมีความกระดูกม่วงเดี๋ยวเขาจะป้ายตัดตรงนี้ทับม่วงอีกทีนะพี่เนาะในตอนโตเต็มฟอร์มศิราแผงสอนสวยๆครับพี่ 5.5 นิ้วรอดใหม่มาแล้วสวยและโตไวครับพี่700 บาทต้นที่1ครับผมต้นที่1ศิราแผงสอน 5.5 นิ้วจ้ะอาศิราแผงสอนต้นที่2ครับพี่สวยสวยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับพี่นี่เลยเปิดกระดูกม่วงมาเข้มปัดครับพี่แล้วด่างเหลืองตัดคืออย่างแจ่มครับพี่700 บาทต้นที่2ถ้าพลาดแล้วบอกเลยว่าจะใส่เจียแห่เสียใจครับพี่700 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2สำหรับศิราแผงสอนนะผมศิราแผงสอนสวยสวยเลยจ้าและด้านนี้ เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงนี่เลยหน้าแดงเข้มปัดครับผมไซส์นี้ฟอร์มนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงขอ350 บาทครับพี่350 บาทเมืองเกาะเกร็ดแผงนะพี่แผงแดงนะตอนนี้ที่ผมมีก็จะเป็นหน้าดั้งเดิมคือแผงขาวด้านด่างขาวเนาะแล้วก็ผมก็จะมีแผงแดงตัวนี้แล้วก็แผงม่วงแล้วก็แผงม่วงเนาะที่ว่าแต่ว่าแผงม่วงนี่คือรองอกอยู่นะพี่เนาะเดี๋ยวรอก่อนนะแผงแดงไปก่อนตอนนี้350 บาทเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงจ้ะแล้วก็ส่วนแผงผมมีแผงเหลืองด้วยแต่แผงเหลืองตัวนี้มีแค่ต้นเดียวปล่อยไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอชุดหลังนะพี่เนาะเดี๋ยวรอชุดหลังเนาะสำหรับแผงเกาะเกร็ดแผงเหลืองเนาะต้นนี้ลูกไม้จ้าลูกไม้ใบกลมด่างลูกไม้ด่างใบกลมครับพี่นี่เลยลูกไม้ด่างใบกลมเนาะนี่เลยใบกลมบล็อกด่างฮาร์ปครึ่งสวยสวยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองครับพี่สวยแจ่มเลยเม็ดสีก็แจ่มแจ่ม350 บาทครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างนี่เลยหรือลูกไม้ด่างใบกลมทามทางครับพี่นี่เลยห้ามพลาดต้นนี้ครับพี่นี่เลยเปิดหน้านู่นในหลอดเหลืองมาเลยครับพี่สวยและเม็ดสีมาแจ่มมากลูกไม้ใบกลมด่างลูกไม้ด่างใบกลมสวยๆจาก350เนาะแล้วก็ต้นนี้ สาวสายไหม <laughs> นึกชื่อไม่ชื่อไม่ใช่นะนึกชื่อสาวสายไหมครับพี่ใบกลมด่างเส้นกันครับผมสวยๆครับพี่หน้าแจ่ม350 บาทครับผมสาวสายไหมครับพี่นี่เลยเขาจะด่างออกตัดเหลืองๆนะพี่นะไล่จากขอบใบเข้ามาด่างเหลืองเดี๋ยวผมยกออกแดดให้ดูนี้ยกออกแดดให้ดูประมาณนี้ครับพี่สาวสายไหม สวยสีแจ่มครับพี่นี่เลยตัดเม็ดสีกระจายขาวแดงเนาะ350 บาทครับผมใบกลมบล็อกเช่นกันสาวสายไหมจ้า สนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางกลางกิ่งก็ได้เลยครับพี่นึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนครับพี่นี่เลยเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้เนาะเดี๋ยว มีเบอร์สาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายคุยกับน้องก้อยต่อแล้วกันนะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ